โอ้ย
นี่วิธีการ
อะไรเดี๋ยวเราก็พังเดี๋ยวก็พัง
วิธีการหลอมทอง จาก ช่างเชษ เขากำลังผสมทองกันอยู่ตอนนี้ฮะ มันเป็น ทองแดงเนื้อสำริด
โอ้ต้องต้องประกาศว่า
นี่หัวหน้าหัวหน้าเชษช่างเชษ
ทองแดงเนื้อสำลิดแบบไหนวะ
ช่างช่างทองประจำนนทบุรีปากเกร็ด
ทองแดงเนื้อสำลิด
นี่หัวหน้าหัวหน้าแผนกหัวหน้าต้า ถ่ายภาพโดยตายช่างตายมิวสิกซาว นี่เขากำลังหล่อหลอมครับ เบื้องต้น การหล่อหลอม ความร้อนเป็น สามพัน องศานะฮะ
ครับเปิดเตาเลย ทางเรือเตาผ้าตั้งเร็ว
โอเคครับตอนนี้กำลังจะขั้นตอนในการเทนะฮะ วิธีการหลอมนะครับเหลือขั้นตอนในการเทฮะ สามถึงสี่พันองศานะความร้อนฮะ
อ๋ออาจารย์ประกาศก่อนอาจารย์
กล้องกล้องผมมันเข้าไปไม่ถึงนะความร้อนเลนกล้องมันพังนะฮะ ต่อไปเป็นวิธีการเททองนะครับ นี่หัวหน้าต้าอันนี้หัวหน้าคำฮะ ฮะอันนี้ หัวหน้าตายครับเนี่ย
เราก็ได้ที่ครับเปิดทางกระเตียว